สวัสดีค่ะนัทค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการเปิดโลกการเรียนรู้สู่วิถีหนองบัว โดยสกรระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาสัมผัสกับความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ของวัดมหาชัย หนึ่งในวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดหนองบัวลำภูเราค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม จะงดงามแค่ไหน
ไปชมกันเลยค่ะ
ล้วนแล้วผู้สิ่งอันเยี่ยมน้อมนำมาถวายธูปเทียนมวนดอกไม้เอแต่งใส งามพอดี บายสี มากยาพันจุ ริยัน จันทลา สาดแสงส่องลงมา อินเทวา ได้รับรู้ เสินสู่ผู้สถานหอพระบังคู สาธุเด้อเสินเด้อเสินลงมาโอมหังสา พระคุณ มุ่งเมืองอยู่สุขีกา
วัดมหาชัย ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเชียง ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2026 มีอายุมากกว่า 400 ปี โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างที่งดงามและหาชมได้ยาก ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระปางคู่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางห้ามสมุทรสององค์ ซึ่งสร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2366 โดยสามีภรรยาคู่หนึ่ง ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวหนองบัวลำภูให้ความเคารพศรัทธา
ขอน้อมนบยังบูชาองค์พระบางโพลำคากำวัด
ที่วัดมหาชัยแห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้ว ยังมีงานบุญสำคัญประจำปี เช่น งานนมัสการหลวงพ่อพระบางคู่ ซึ่งจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีพิธีบวงสรวง สวดมนต์ และกิจกรรมทางศาสนาที่ดึงดูดพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศค่ะ
น้อมว่า
นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามมากๆเลยค่ะ โดยบรรยากาศที่ร่มรื่นและศิลปะแบบล้านช้างที่หาชมได้ยากนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ต้องห้ามพลาดมุมงามๆของพระอุโบสถและบริเวณรอบวัดเลยค่ะ
สอนงามเดงามดีสิริพรอันว่าบวรล้ำเลิศประเสริฐ เดชมงคลอำนวยผลสิริสีเดชบุญอันมีบารมีแผ่ เข้าครั้งสมัยเพิ่น
วัดมหาชัยนะคะ เป็นวัดที่เหมาะทั้งสายบุญและสายเที่ยว ใครที่อยากชมกับความเก่าแก่ของวัดและความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องแวะมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะ และนี่คือวัดมหาชัย
และนี่ก็คือ วัดมหาชัย
แข่งทำกันแต่งตั้งฮือดันดังตามความประสงค์ ปีพ.ศ. 2300
พบกันใหม่ทริปหน้ากับรายการเปิดโลกการเรียนรู้สู่วิถีหนองบัว โดยสกร.ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู
ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันด้วยนะคะ
มนอยากดำรงศาสนา เป็นผู้พาหงศรัทธาพี่น้องเฮามาสร้างหลวงพ่อพระบางคู ใจประสงค์